ใกล้สิฮอดวาเลนไทน์แล้ว มาเอื้อยสิพาเฮ็ดเค้กสปันจ์ครีมสด เริ่มจากตอกไข่ลงไปเลยสี่หน่วย น้ำตาลนมสด น้ำมันพืชกลิ่นวานิลา เอื้อยใส่แป้งเค้กญี่ปุ่นตราโกลเด้นคือเก่านี่นะจ้า เนื้อแป้งเนียนละเอียดนุ่มดีคัก แล้วกับแป้ง SpongeBake แป้งที่สิเพิ่มความนุ่มให้กับเค้ก เนื้อขนมเฮาสิเบาฟู โครงสร้างส่วนผสมเค้กสิแข็งแรง คงสภาพได้โดนกะฮ่อนๆร่วมกันลงไปเลยจ้า นี่ละข้อดีของเค้กสปันจ์ตีพอส่วนผสมเข้ากันดีก็ใส่ เอส พี ลงไปสองช้อนชาเอาไปป้ายไว้หม่องตะกร้อนี่เด้อ บัดนี้ก็ใส่ speed แฮงสุดเลยตีไป เจ็ดแปด นาทีพุ้นละจ้า จนเนื้อเพิ่นขาวฟูขึ้นแบบนี้ ได้ที่แล้วก็ควัดควัดขึ้นอย่าให้เพิ่นนอนก้น เอามาเทใส่ถาด เอาไม้จิ้มจิ้มแบบนี้ตัดฟองอากาศแล้วก็ให้เพิ่นเพียงกันดีจ้าเคาะเคาะเอาไปอบบัดที่นี่ อบไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศา สี่สิบห้า นาทีเด้อ อันนี้ขึ้นอยู่กับเตาอบไผมัน สุกแล้วก็ฟ้าวออกจากพิมพ์ แล้วก็หงายหน้าเพิ่นขึ้นเด้บ่ซั่นหน้าเพิ่นสิลอก แล้วก็รอจนเย็นจ้า ระหว่างนี้เฮาก็มาตีวิปครีมรอ เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วเฮาก็มาประกอบร่าง เอาครีมสดมาป้ายๆหน้าแล้วลงไปแล้วก็เฮ็ดให้เพียงกันที่สุด เอาไปแช่เย็นให้เพิ่นเซ็ตโตเฮาก็มาปาดสตรอเบอรี่ท่าครบเวลาแล้วก็เอามาปาดขอบ ตัดแต่งให้สวยงาม ตัดเป็นชิ้นทอๆกัน แต่งด้วยสตรอเบอรี่สด เป็นจังใดเป็นจังใด เป็นตาเฮ็ดไปฝากผู้บ่าวบ่วาเลนไทน์นี่ พิกัดแป้งเค้กกับแป้ง SpongeBake เอ้ยใส่ไว้ให้หม่องเก่าหม่องหั่นละไปหาเบิ่งเด้อ